สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง PetchDee Computer Farm และสวนริมทุ่งเพชรดี และโซลาร์เซลล์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตู้ฟักของเรานะครับ ก็จะมีไข่ห่านนะครับ ไข่ห่านและรองลงมาก็จะมีพวกไข่ไก่ อันนี้เป็นไก่บราม่า ไก่บราม่านะครับผม เนี่ยไก่บราม่าผมบอกว่ามันมันมันฟักง่ายนะครับ ตอนนี้กำลังออกมานะครับ เนี่ยไอ้ลูกลูกห่านผมก็ยังไม่แข็งแรงดีเท่าไหร่ เย็นนี้ก็จะเอาไปที่ กรงนะครับกรงอนุบาล ตอนนี้ไก่บราม่าเขาก็เริ่มฟักออกมาแล้ว นี่ผมไม่สนใจอะไรเลยไก่บราม่ามันมันฟักง่ายครับ มันฟักง่าย เนี่ยไข่มันเริ่มแตกออกมาเยอะเลย เนี่ยพวกนี้ก็เริ่มแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะเช็คดูฟองไหนที่มันเจาะแล้วผมจะเอาออกไป ฟองไหนที่เริ่มเจาะ ผมก็จะเอาออกไปไว้ไว้ตู้เกิด นี่นะครับไข่ที่มันเริ่มเริ่มจะเจาะเอามาวางไว้ นะครับเอามาวางไว้ แล้วมันก็เจาะออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวที่มันเจาะแล้วที่มันจะแตกออกแล้วก็มาวางไว้ตรงกลางเลยได้มันก็ออกแล้วครับผม มันออกง่ายครับผม พวกไก่บราม่าไก่ตินโตไก่ ไก่งวงพวกนี้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่าโอ้มันจะฟักไม่ฟัก ไก่พวกนี้ฟักง่าย ขอให้มีเชื้อ ฟาร์มผมเชื้อสุดยอดอยู่แล้ว เชื้อเดินดีครับผม เชื้อเดินดีมาก เนี่ยไก่บราม่าเดี๋ยวออกมาขนเขาเดี๋ยวผมจะช่วยฟองนี้ลองช่วยหมายถึงว่าผมจะให้ดูขนเขา เนี่ยเนี่ยขนขาไก่บราม่า เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน ดึงออกมาง่ายๆเลย ง่ายเนี่ยสังเกตดูขนเขาจะมีขนขาเห็นไหมฮะ ไก่บราม่าเขาจะมีขนขานะฮะ เดี๋ยวขนก็แห้งมันจะออกมาเต็มเลยขนขา ไก่บราม่า เนี่ยเขาจะมีขนขานะเดี๋ยวผมให้ดูดีๆ เห็นไหมจะมีขนขา สังเกตดูดีครับเขาจะมีขนขาอยู่เห็นไหมฮะ อย่าให้เขาขนแห้งอ่ะขนแห้งจะสวยกว่านี้ ตอนนี้เขาเพิ่งออกมาใหม่ก็ เนี่ยออกมาพร้อมๆกันเลยครับทยอยออกมาผมดึงออกมาออกมาเดี๋ยวห่านก็จะเอาไปไว้กับพวกพวกไก่เล็กตัวเล็กที่อยู่ในกรงแล้ว ว่าเขาโตแล้วเนี่ย หมายถึงว่าห่านเขาแข็งแรงแล้วพูดผิด ห่านเขาแข็งแรงแล้วก็จะไปไว้กับพวกไก่ตัวประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็ห่านอีกตัวหนึ่งที่เขาฟักออกมาก่อนแล้วนะครับผม เป็นไงครับง่ายไหมครับไก่นะมันไม่ต้องไปซีเรียสมันจะไม่ยากแต่ห่านนี่แหละห่านผมก็บอกวิธีแล้วว่าให้เปิดฝาออกเลย ไม่ต้องไปทำปิดอุณหภูมิจะต้อง สามสิบเจ็ดจุดแปด หรือไอ จะต้องมีความชื้นเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องไปซีเรียสครับผมให้ไก่มันเป็นตัวแล้วก็แข็งแรงมันจะดันตัวออกมาฟักออกมา ไม่ต้องกลัวแล้วก็อย่าลืมพลิกนะครับอย่าให้ อย่าให้อ่าตัวมันไปอยู่ติดอยู่ข้างเดียว ไม่ใช่ว่าจะใช้ตู้อัตโนมัติได้พลิกไปพลิกมาเอง มันจะไปอยู่ด้านเดียวแล้วมันจะมีปัญหานะครับ มันจะมีปัญหากับพวกลูกไก่ลูกห่านนะครับ พลิกครับผมพลิกทุกวัน วันละครั้งนะครับ ถ้าใครมีเวลากับวันละสองครั้งเช้าเย็นก็ได้ ถ้าใครมีเวลากับวันละครั้ง บางทีสองวันครั้งหนึ่งอ่ะผมอ่ะ คือพลิกหมุนนะฮะ หมุนเนี่ย หมุนเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยมันครั้งแรกที่ผมเอาใส่ผมจะนอนอย่างเงี้ย พอเขาเริ่มเป็นอันนี้ผมก็จะเอาขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ผมก็หมุนควงอย่างเงี้ยเอาหมุนจับหมุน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  แต่ถ้าอยู่อย่างนี้ทุกวันก็ต้องพลิกซ้ายพลิกขวา นะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ผมไข่ห่านก็เหมือนกัน ก็จับมาก็หมุนนะครับ จับมาก็หมุนนะครับ หมุน ไม่ต้องซีเรียสเลยครับว่ามันจะมีปัญหา รับรองรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมุนไปอย่างนี้ หมุนไปอย่างนี้หมุนไม่ต้องซีเรียส สบายสบาย เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว นะครับ พลิกเนี่ยทุกตัวทุกไข่ เนี่ยเขาก็จะออกมาของผมนอกจากว่าเชื้อไม่มี นอกจากว่าเชื้อไม่มี ถ้าเชื้อไม่มีโอเคทำยังไงมันก็ไม่รอด แต่ถ้าเชื้อมีเราทำอย่างอย่างที่ผมว่าเนี่ย ถ้าเชื้อถ้าเชื้อมีไม่ว่าจะไก่ไข่ไก่ไข่ห่าน ถ้าเชื้อมียังไงก็รอดครับผม ไปพาไปอยู่โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพาไปอยู่กับไก่ไป เดี๋ยวจะพาไปอยู่กับไก่แล้ว แข็งแรงแล้วเนาะ ไม่ต้องเออแข็งแรงกันเนี่ยแข็งแรงกันเนี่ย อ่าให้เขาอยู่กับไก่นะครับผม เนี่ยไงอีกตัวหนึ่ง เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันแล้วอีกตัวหนึ่งเขาก็แข็งแรงนะเขาออกมาก่อน อ่าเขาไม่ต้องซีเรียสเลยครับเขาก็ดูเขาก็จะอยู่ของเขาได้เพราะเขาแข็งแรงแล้วเขาก็อยู่ได้ นี่เห็นไหมสองตัวแล้วเห็นไหมครับ วิธีการฟักไข่นะครับผมไข่ห่านไข่เป็ดไข่อะไรก็ช่างเปิดฝาออกเลยเปิดรูอากาศให้มันใหญ่ๆไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะอุณหภูมิน้อยไปความชื้นน้อยไปไม่ต้องไปซีเรียสมากมายกับพวกนั้นครับ เวลามันฟักธรรมชาติมันก็ยังแบบ มันก็ไม่ได้กกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันก็พลิกไข่เนี่ยมันพยายามพลิกไข่ของมันนะครับ เวลามันกกไปมันจะโดนข้างใดข้างหนึ่งมันก็ยังมันก็ได้ฮะ นะครับ เห็นไหมครับผมแข็งแรงแล้วก็ ก็โอเค นะฮะ นะทั้งไก่ทั้งห่านรับรองรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ห่านหัวสิงโตหน้าย่นนะครับผม นะครับ นี่ครับเนี่ยไก่บาม่าครับ อันนี้ สิบห้าฟองได้ลูกสิบกว่าตัวสิบสามตัว แล้วก็ไอ้ที่กำลังออกมาน่ะมีประมาณสิบกว่าฟองเหมือนกันประมาณสิบ สิบสองฟอง สิบสองฟองเนี่ยมีเชื้อเกือบ เกือบทุกฟองน่ะน่าจะมีไม่มีเชื้อฟองเดียวและก็รอดโอกาสรอดนี่กำลังฟักออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะรอดประมาณสิบ สิบกว่าฟองเนี่ยน่าจะรอดหมดอ่ะ นี่แหละครับผมว่าทำอย่างผมว่านี่รับรองยังไงก็รอด แต่ใครจะทำวิธีอื่น ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ วิธีอื่นก็อาจจะรอดเหมือนกัน พูดง่ายๆอ่ะเหมือนกับ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับสามคูณสามเท่ากับเก้าทุกอย่างผลลัพธ์เท่ากัน แต่วิธีทำอาจจะต่างกันนะครับ อันนี้แค่แค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆ ผมถึงบอกว่าใครจะทำอะไรก็ช่าง ขอให้ทำแล้วสำเร็จ ทำแล้วตั้งใจทำแค่นั้นก็สำเร็จทุกอย่างสำเร็จหมด ถ้าหากว่าเราตั้งใจแล้วก็ขยัน แต่วิธีการวิธีทำอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมจบไปกับความน่ารักของห่านของไก่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เวลามีคลิปสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีสาระดีๆ มันก็จะกระเด้งกระเด้งกระเด้งเข้ามาให้เรารู้เราทราบแล้วก็เข้ามาดูสาระความรู้นะครับผมเอาไปปรับเปลี่ยนเอาไปเอาเอาไปพัฒนาในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ